สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับ ครูลิฟจะสอนทำแกงแพะเริ่มลงมือทำได้เลยครับ เราจะเริ่มจากการหมักแพะ แพะเนี่ย ล้างสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ใส่พริกผงอินเดีย ขมิ้นผง มาซาล่า เกลือแกง โยเกิร์ตรสธรรมชาติ จากนั้นคลุกให้เข้ากัน คลุกเข้ากันแล้วปิดฝา พักไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ จุดไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง จากนั้นใส่น้ำมันเนย ใส่ยี่หร่า ลูกกระวานดำ กระวานเขียว การพลู อบเชย ผัด ผัดมาได้หนึ่งนาทีนะครับ ใส่หอมแขก แล้วก็ผัด ผัดมาได้ห้านาที หอมแขกเนี่ยสลดลง ใส่มะเขือเทศ รากผักชี ผัด ผัดมะเขือเทศมาได้สี่นาทีนะ ดูว่ามะเขือเทศเนี่ยเละแล้ว ปิดแก๊ส รอให้คลายความร้อน แล้วเอาไปบด ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมันเนย ขิงบด กระเทียมบด แล้วก็ผัด สามนาที ใส่เครื่องแกงที่เราบดรวมกันไว้เมื่อกี้ ผัด ใส่พริกผงอินเดีย ผัด สี่นาที น้ำมันเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับเครื่องแกง ใส่แพะที่เราหมักไว้ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเข้ากันแล้ว เร่งไฟไปใช้ไฟกลาง ปิดฝา ปิดฝาได้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เราก็จะเปิดมาคน เวลาคนเนี่ยคนให้ถึงก้นหม้อ ปิดฝา ปิดฝามาได้สิบนาทีนะครับ ตอนนี้แพะเปลี่ยนสีแล้ว เหมือนกับสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เติมน้ำ ใส่เกลือแกง คนให้เข้ากัน ปิดฝาหม้อแรงดัน เดือดแล้วเบาไฟไปใช้ไฟอ่อนนะครับ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว เรียบร้อยนะครับ จะให้ดูความเปื่อยของเนื้อแพะนะ มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศ รสชาติเข้มข้น เค็ม เผ็ดร้อน กลมกล่อม อร่อยมากๆ ลองทำดูนะ ต้นฉบับหนังสือข้าวหมกและบิยานี่เสร็จแล้วนะครับ ครูลิฟรวบรวมเนื้อหาจากสามคอร์ส คอร์สต้มซุปสูตรต้นตำรับ คอร์สข้าวหมกและบิยานี่ และคอร์สข้าวเนื้ออบ จัดพิมพ์สีสีสวยงาม ตัวหนังสือใหญ่ มีรูปภาพอธิบายด้วยนะครับว่า ขั้นตอนไหนเป็นยังไง ครูลิฟจะใช้เวลารวบรวมยอดสั่งซื้อจนถึงสิ้นเดือนมกราปีหกเก้าเนาะ ใช้เวลาพิมพ์ประมาณ สอง อาทิตย์ ปกติจะราคา เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พิเศษนะครับ พรีออเดอร์ อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สนใจสั่งซื้อ inbox เข้ามานะครับ เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ คอร์สทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเองสอง ทั้งหมดนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท